แฟนพี่อยู่ป้าวันเนี้ย
มีแฟนครับ
ที่พี่บอกหนูว่าชื่อแจ็คกี้อ่ะยังไม่เคยเห็นเลยอยู่ไหมอยากรู้จักอ่ะ
พี่ก็พูดไปงั้นแหละ
ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่วะเฮ้ย
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยโทษครับโทษครับโทษครับพี่คนพี่คนพี่คนครับพี่คนโทษครับโทษครับ
ครับ
เอาเฮ้ย
อะไรครับ
ชิบหายแล้ว
อะไรอะไรครับเห
ชิบหาย
อ่
รอมาดิ
แล้ว
าล้อหลอก
อะไรครับ
เฮ้ยเสียงคุณ
เอ้า
เพื่อน
เอ้า
พี่เต็มเพื่อนหนูไง
เอ้า
ไอ้น้องทำไรน้อง
เอ้า
เฮ้ย ให้ผมซ้ำให้ไหม
มาดิ
อย่าห้าม
ยาฮาว
มันมาถิ่นผม
เอาตรงนี้ไปน้อง
เช็คประวัติแกล้งกูก่อน
โอ้ย
ตาย สวยพี่ สวยพี่ เฮ้ย
เสียงคุ้นคุ้น
โอ้โหชิวจัด
พี่ติมชุบหนูก่อนโอ้โหไอ้เหี้ยกูเด้งมาไกลชิบหาย
อะไรลักหนา
เอ๊ะเอามึง มึงทำเฮียอะไรเนี่ย
กูต้องปรับปุ่มไอ้ที่
มึงก็มึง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 ก็เอาปุ่มออกดิ
คีย์บอร์ดเล็กพี่บอกไปดิ
ไอ้เหี้ย
เป็นนีออนดีกว่าเพื่อนเอาเป็นนีออน
ไม่คุยกับหนูเลยจำหนูได้ปะวะ
เออได้ละมา เดี๋ยวชิ
เองโดนเล่าน้องสองคนเองอะ
เอาเพื่อน
วนะ ไปปลด คงไม่ไม่ไม่กล้าแยแสอะไรหรอกไม่กล้าแบบคงไม่กล้าร้องอะไรนะ
กล้าเพื่อนขอพูดมาว่ะเพื่อนเอาไงดีวะ
หวังว่า ต้องตีละ
เขาขอพูดมาเพื่อนให้กูเปิดปะ
เปิดเปิดเลย
สักอ่าอ่าห้านาทีให้เปิดห้านาทีอ่ะ
ห้าเดี๋ยวห้าทีพอ
ทำไมไม่พูดล่ะครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรไงโดนซ้ำร้อยไงกูตึงซะด้วย
ที่โทรไปยังไม่รับเลยครับ
อะไรอะใครวะนี่ใครวะเนี่ย
โทรอะไรครับไม่ได้คุยกับใครครับไม่รู้เขาคุยกับใครอะ
เขาคุยกับใครอะ ใครเนี่ยเด็กใครเนี่ยไอสัตว์
ตัวมารับสายไง
อะไรอะ ใครเนี่ยคุณคือใครเนี่ย
อะไรเพื่อน
ใครวะ
เพื่อน
ผมมึงเหรอไอ้โปโล
อาโปโล
ไม่ใช่พี่ไม่เกี่ยวผมพี่
มึงไม่เนี่ยไอ้เจ๊ด้วย
ไม่เกี่ยวผมพี่ ใช้ชีวิตคนเดียวพี่
อะไรเนี่ย
แล้วเป็นในอย่างครับโทรไปบ่รับสายครับเป็นในอย่าง
ไม่คุณคือใครก่อนมามาโทรหาใครเนี่ยคุณโทรหาใครคุณคือใครเนี่ย
ฮะ โทรหาไอ้ต๊อบไง
อะไรนะ
โทรหาไอ้ต๊อบ
ต๊อบไหนนะ เป็นชื่อนี้มาจากไหนเนี่ย
ไอ้ต๊อบ หัวแดงไงไอ้ต๊อบ
เป็นชื่อนี้มาจากไหนครับ คือใครเนี่ย
ก็ ก็เขาบอกว่าเขาชื่อไอ้ต๊อบน่ะ
ไอตอบอะไรครับ
ไอ้เอาแล้วทำไมตัวบ่รับสายเขาอ่ะ
สีสัวแล้ว
ฮะ
รับสายอะไรครับ
ตัวเป็นในอย่างทำไมไม่รับสาย
ไม่รับสายอะไรก็ไม่อยากคุยไงครับคุณไม่รู้เหรอ
ผมเพิ่งผมเพิ่งฟื้นออกมาครับผมเพิ่งฟื้นจากความตายผมไม่นี่มา
ไม่ก็ก็วันนั้นน่ะกะที่ตัวบอกว่าเฮาเป็นในอย่างละตัวก็มารับสายเราอีกเลย
ไม่ผมไม่เคยรับสายใครนะคุณโทรหาใครผมไม่ได้
ไม่ใช่
เออ
ไม่ได้มีใครโทรเข้ามานะคุณบ้าหรือ
หนู หนูบ่ได้
เออ
เปล่าเนี่ย
หนูบ่ได้อู้กับปี้หนูอู้กับไอ้ต๊อบอยู
คุณแอบอ้างอะไรเนี่ย แอบอ้างอะไรเนี่ย่แอบอ้างอะไรเนี่ยอะ
เออแอบอ้าง
ไม่น้องน้องบ่ได้อู้กับ
เขาแอบอ้างแกเพื่อน
ไม่น้องบ่ได้อู้กับปี้อะน้องคุยกับไอ้ต๊อบ
น้องไหนเนี่ยผมไม่มีพี่นะ
เออ
แล้วมันน้องน้องอะไรเนี่ยเรียกว่าผมน้องอะไรเนี่ย
เออจริง เออ
ไม่หนูหมายถึงน้องอ่ะน้องน้องอ่ะน้องอ่ะน้อง
เออ
อะไรเนี่ย
น้องอ้าว
เออ
เอ่อ น้อง
ปนดีกว่าเพื่อนปนเขาดีกว่า
เออปล้นเลย
เฮ้ยจะปล้นเลยเหรอไม่มีตังค์แล้ว
กรีดร้องดิ
กูปล้นอยู่แล้วกูปล้นอยู่แล้วเนาะเอ้ยเอ้ยเพื่อนกูปล้นอยู่แล้วเพื่อน
นิสัยบดี
ปล้นอยู่แล้ว อะไร
นิสัยบดีมาปล้นคนอื่นก็แบบมีตังค์อ่ะ
อะไรเนี่ย ทำไมก็มาหาเองอะทำไมใครไปหาคุณอะคุณมาหาเองอะ
มาหาอย่างอ่ะขับรถใจ
เออ
ทำไมอะ
ขับรถกันอยู่ดีๆก็มาชน
อะไรอะคุณขับมาแลนด์ผมมาไหมอะผมเจ้าของแลนด์เขาไม่รู้
โอ้
เออ
หรอ มีอะไรบ้างตีปะล่ะตีเปล่าสภาเปล่า
พี่ โอ้ยเอากลัว โห
บ้าปะ
เออ
ครับ
เนี่ยอยู่ดีมาหาผมแล้วมาปล้นอะไรอะไรหรือว่าบ้าปะเนี่ย
ไม่ครับพี่นั่นล่ะขับรถมาชนก่อนน่ะ
ไหวปะเนี่ยอุ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยพี่ น้องกลัวครับพี่วู้อย่าง
จ๋าปะ
อุ้ยกลัว
เออ คนหนึ่งเงียบเลยว่ะเพื่อน
กลัวกลัว
ผมปล้นอยู่แล้วคนเนี้ยผมไม่สนอยู่แล้วคนเนี้ย
สูบตัวเพื่อน
อย่านะ โปโลตัวบะฮักพี่ละกาน้อง
รู้จักหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย
หมดตัวเพื่อน
อย่า
โอ้โหพี่ปล้นปล้นได้จริงปะผมปล้นนะ
อย่ายังไม่ได้เก็บของเลย
ทำไมครับมีอะไรครับโปโลมีอะไรครับ ขอหม่ำหน่อยน้ะ
กี่ร้องเด
โอ้โห
เฮ้ยตัวอย่ามาปากดีได้ป่ะโทรศัพท์ก็ไม่รับ
กี่ร้องเด้ กี่ร้อง
โอ้ย
ว่ะ
เด้
น้องเบาๆดิเสียงดังอยู่คนเดียวเลยอะน้องโอ้
เออ
เอาแค่นี้พอพี่
โห
เฮ้ยไม่ไอโปโลโอ้โหแค่นี้หมดกูละกูแบบมีตังค์เหลือสักบาทมึงมาหันใจกูมั่งแล้วกูเล่น
เอาแค่นี้พอ ว่า
เอาเอา
story มานะ
เอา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 
กี่ร้องเด้
แรปอะไรอะเอาน้องแรปอะไรอะน้องแรปอะไรเนี่ย
ปล้นเอาอาหารก่อนเดียวเองพี่เป็นอะไรอย่างแต่ว่า
เออ
เออตัวกะเอากล่องส้มพี่ไปอ่ะน้อง
คนนี้เขาไม่หมดอยู่แล้วของกูเขาไม่หมดเลยของมึงอะอะไรเนี่ยเสียงดังอยู่เจ้าเจ้าเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ เออ
ก็
ผมผมเอากล่องซ่อมขอไปอันเดียวเองกล่องซ่อมกับอาหารพี่
อ่าชุบพี่หน่อยได้ไหมน้องพี่มี
กูบอกแล้วของกูเขาปล้นแบบไม่ต้องนี่เลยเขาไม่พูดสักแอะเห็นว่าเขาให้กูยินดีให้กูปล้นอ่ะเขา
เออ
ที่เรากด
เต็มใจให้กูปล้นอ่ะเหมือนที่กูเคยปล้นใจเขามาแล้วเขาก็
กดปิดไม่ให้พูดได้ไหม
ไม่
แบบทรยศหัวใจอ่ะ
พี่ พี่ถามเขายังว่าเขาไปอยากอ้ว
เอาง่ายๆเขาทรยศความรู้สึกตัวเองอ่ะเขาทรยศความรู้สึกกูอ่ะเอาง่ายๆเพื่อน
เพื่อ
พี่ตีมคนนี้เป็นได้อย่างกับพี่อ่ะพี่ตีม
เขาไม่พูดหรอกครับ
จริงเพื่อน
อ่า
ไอหัวแดงเป็นอหย่างวะ
เขาบอกไม่สนลูกใคร อ้าว
อะไรครับไม่ได้เป็นไรเนาะ
อ่ะแล้วตัวเป็นอหย่างบ่รับโทรศัพท์อ่ะ
บอกว่าเพิ่งฟื้นจากความตาย
ตัวไปไหนมา
น้องเป็นอะไรกับโทรศัพท์บ้างป่ะเดี๋ยวพี่ติดต่อกับกรมการสื่อสารให้ผมอ้าวว่าน้องอะไรเป็นไรอ่ะน้อง
ไม่กะ ไอ้ต๊อบมันไม่รับโทรศัพท์น้องไง
แล้วเป็นไรเขาไม่รับคือเขาไม่อยากคุยไงน้องเป็นไรอ่ะ
เอ้า
น้อง
ก็คุยกันอยู่กวนน่ะจะมาไม่อยากคุยบ่ได้นะ
แล้วถ้าเขาอยากคุยเขาก็รับไปแล้วแหละโอ้
เอ้า
เพิ่งฟื้นจากความตายครับ
ก็เอาเขาอาจจะงอนอยู่ไง
มันใช้ฮาโลวีนนี่มันใช้อย่างละอันเดียววะอย่างละหรือว่าอย่างละสองอันวะ
เพิ่งฟื้นจากความตายครับ อย่างละสองเพื่อนมันหายากอะ
โอ้ ปวด
ตัวตัว E อะตัว E หายาก
มีตัวอีอันหนึ่งที่
เอ้ย
หายากจริงเพื่อนตัว E อะ
ขำว่ะไอ้เหี้ย
M ตัว E อะไรเงี้ย
พี่ตีมทำไมพี่เงียบเลยอ่ะ
ชิวๆไม่คิดอะไร เพื่อนได้ละได้ของละไปส่งที่บ้านเดี๋ยว
พี่ตีมพี่ตีม พี่ตีม
อิ่มเว้ย
เดี๋ยวเอาคืน
เดี๋ยวก็หมดห้าทีแล้วเพื่อนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ห้าทีก็หมดละเดี๋ยวเขาไม่ได้พูดละ
หมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว
หมดแล้วฮะ
เพื่อนได้หมดแล้วเพื่อนเขาน่า
ชัวร์
น้อง
จะกำหมัดอยู่อะ กำหมัดอยู่ตอนนี้
เฮ้ย
น่าจะกำหมัดอยู่เพื่อน
กูขอพูดใหม่ด้วย
อย่ามาหาอย่ามาขอพงขอพูดได้ปะ เฮ้ย
เป็นไรน้องเป็นไรเนี่ยเอ้ยน้องมาหามาหาพี่ถึงตลาดอ่ะแล้วน้องมามาร้องอะไรว่าพี่จะปล้นอะไรน้องมาน้องร้อนอะไรอ่ะ
เออ เออ
ฮะน้องเป็นใครเนี่ย
ถูก ถูก
ฮะ พี่แบบฟุดฟัดอยู่ด้วยนะช่วงนี้พี่ยังฉุนเฉียวง่ายด้วยนะน้องอะไรปะ
อืม
กูขำไว้อะ
เฮ้ยเอ้าทำไมอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะเอ้า
โทษครับ
เอ้า แหลมอะไรอ่ะเอ้า
<laughs>
แหลมอะไรอ่ะเอ้ยเอ้าเอ้าไปไหนอ่ะเอ้ย
มันตีอยู่วะ
เอ้าอะไรอ่ะแก๊งอะไรอ่ะอันนี้แก๊งอะไรอ่ะ
มันตีกับข้าบ้างอยู่ไว้เนี่ย
เอ้า
โทษครับได้ยินไหมครับ
แก๊งอะไรอ่ะเอ้า แก๊งอะไร
ฮิโรชิฮิโรชิ
โอ้ย
ไม่ได้ยินเลยครับเสียงท่อดังเกินน้องปิดปิดปิดเสียงท่อเดี๋ยว
ขำอ่ะ
อะไรอ่ะชื่ออะไรครับเนี่ย
ได้ยินได้ยินไหมครับ
เสียงโทรเนาะ
แก๊งอะไรครับแก๊งอะไรอ่ะ
ฮิโรชิครับ
เฮ้ย
โอ้แหลมจัง
โทรศัพท์ไม่รับนะแต่แม่งมาตีกูนะ
ขอคุยด้วยหน่อยนะจบอ่ะ
<laughs>
นมผงโดนช้อนแล้ว
เอาเรื่อง
ขอพูดใหม่ก่อน
ขอพูดไม่หยุดเลยว่ะ
เขาโดนเดทให้เราด้วยเพื่อน
เออ
เอ้าเป็นไรอ่ะ
พูดไม่หยุดเลย
ไม่ได้ง้อแน่เลยอ่ะวันนี้อ่ะดูดี
ร้องอ่ะน่ะกรีดร้องอ่ะน่ะ
มันเห็นหนูหัวร้อนแม่งชอบจัดเลย แม่งไอ้ไอ้ต๊อบมันชอบเวลาหนูหัวร้อนอ่ะทุกคน แม่งเอ้ย มันชอบจริง
อย่าห้าวน้องเขาเลยว่าทีหลังมันจะมาบุกถึงการลงกาลาดอะไรอะอย่าห้าวทีหลังอย่าเปรี้ยว
คือขับรถกันอยู่เฉยๆ
น้อง พี่ไม่ค่อยแบบ พี่ไม่ค่อยโออะอะไรปะ
ขับรถกันอยู่เฉยๆเว้ย <coughs>
มึงใครอุ้มเป็นคนหนึ่งไอ้โปโลอุ้มเป็นคนหนึ่งนะ
ใช่ใช่พี่
มึงเนี่ยมึงปล่อยมึงปล่อยในซอกเนี้ยมึงปล่อยในซอกเนี้ย
ได้ได้พี่
เฮ้ย
มึงปล่อยในซอกเนี้ย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้โปโลจำไว้นะ ที่นี่มันโรงพยาบาลเปล่าวะ เฮ้ย ท้อวะ โอ้ยเซ็งอ่ะแม่งเขาชอบหนูแบบ สลบแล้วจำอะไรไม่ได้แต่เมื่อกี้ขอพูดไปยับเลยนะ แล้วเขาอย่างชอบเลยเวลาหนูหัวร้อนเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ชอบจัด ชอบจัดแม่งล้อหลอกด้วยนะ
ใครลบเคสในโรงพยาบาลออกไปอ่ะเมื่อกี้
ล้อหลอกหนูจัดเลย เออแม่งล้อหลอกหนูบอกว่าอะไรวะ บอกว่าอย่างวะ กรีดร้องอยู่นะเนี่ย โอ้ยงุดงิดว่ะ
ตรงหกตัวตรงที่ดีเลยนะพี่
แต่มาง้อหนาบัดได้อื้อหือ หมั่นเขี้ยวเอ้ย
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดครับ
ทางยี่ห้าพี่พอดี
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไหนทุกคนลองพูดในวอลสิ
ไอยชุดอะไรอ่ะ
นั่นเลยพี่
ข้าวพี่หาย
อันนี้คือชุดอะไรอะ
มันเอาของหนูไปหมดเลยอะไรนะครับ
อันนี้คือชุดแก๊งเหรอครับ
ชุดแก๊งครับ
เอ้ยขอดูข้างหลังหน่อย
ได้ครับ
ห้านาทีครับ ไม่ได้ครับ
เอ
พี่ติมข้าวหนูหาย
มีน้องขวด
เปลี่ยนชุด พี่ติม ข้าวหนูหาย
ไปเอารถบาร์บี้เกิร์ลพี่มาก่อน
พาวเลย
มา
พี่
จะไปเอารถบาร์บี้เกิร์ล
มัน มันเมื่อกี้เสียงสุดท้ายหนูพูดว่า อยากเจอแฟนพี่อ่ะที่ชื่อแจ็คกี้อ่ะแล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ อืม
ข้าวพี่หายอ่ะในตัว
หนูก็หาย
สงสัยอย่างนี้ไง คือ ไม่ได้ทำกับข้าวให้แฟนกินหลายวันแล้วไง
ฮะ
ใช่แฟนก็เลยแบบมาทวงข้าวไงน่าจะใช่แหละเพราะว่าข้าวหายไปเขาน่าจะแบบ
ฮะ
คิดถึงฝีมือไง
เฮ้ย เอาดีดี
หรอยาย
อ๋อเหรอจ้าใครยายมึง
ยายอยู่ไหน
ยายเหรอ
พี่โกไปฉี่
ยายอยู่กับพี่ไอติมเจ้า
อ้าวทำอะไรกันน่ะ
น้องอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปหา ทำอะไรเหรอยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งมาเลย
หนูอยู่กับ ใช่เหรอ
เมื่อกี้เป็นลมวูบไปพักหนึ่งอะ
อะไรอ่ะนอนน้อยเหรอ
อะไรนะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เป็นอะไรเมื่อกี้
เป็นอะไรไม่รู้ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารักอ่ะ
ก็ปีดูเพี้ยนเพี้ยนเหมือนอกหักเลยอะ
อ่ะพูดอะไรน่ะ ไม่มีนะหนูเคยหวาที่ไหนหนูไม่เคยมีใครมาก่อน
อ่ะขึ้นมา
ก็ปีดูเพี้ยนเพี้ยนเหมือนอกหักเลยอะหรือไม่ใช่หรือเปล่าอ๋อคุยคุยโทรศัพท์อยู่พี่ติมแป๊บนึงเออ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เนาะไม่มีอะไรเนาะ
หนูไม่เคยมีใครจะอกหักได้ไงอกหักทิพย์เหรอ
เออนั่นน่ะดิพี่ก็ลืมไป
เพลงไอ้นี่มาเลยอะหยดน้ำตา
<laughs> น้ำตาเลยเหรอ
ช้าลงหน่อยได้ไหม
ขอให้ใครหันไปก่อน
ให้ใครใครใครก็ได้หันไป
เออโอเคโอ้ย
เพราะว่า
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเจอกันสอนอนะ
ทำไมเป็นไร
<laughs> เจอกันสอนอ
ตำรวจจับเหรอ
เจอกันสอนอเลยน้อง
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่า
โดนจับแล้ว
ไอ้ทำไมโดนจับ
ขายยาขายยา
โอ้พวกชั่วขายยา
<laughs> เจอกันสอนอเลยน้องเดี๋ยวเจอกัน
ได้จีบตำรวจผัวหนูด้วย
โอเคโอเค
เฮ้คิว
โอเคแล้วน้องทำอะไรอยู่อ่ะ
น้องอยู่กับครอบครัว
ครอบครัวคือใครอ่ะ
ครอบครัวโกลีกับคุณรุธ
โกลี่โอเคโอเค
ใช่ ครับ
เดี๋ยวพี่ไปเด้อ
ไปไปเด้อไหนเฮ้ยลุงจะต่อย
ฮะ
ทำไม โอ้ย
เดี๋ยวพี่ไปหาเด้อโอเคไหม
โอเคเด้อโอเคเด้อบาย
โอเคได้เด้อ
เด้อ
พี่ติมโอเคมาละมันเกิดอะไรขึ้นหรอ
อะไร
เมื่อกี้เหมือนหนูฝันด้วยอะตอนหนูสลบไปอะ
ฝันว่า
ฝันว่าได้คุยกับเขาอยู่นะ
อ๋อ เป็นไงบ้าง
ได้คุยอยู่แต่ว่าไม่ไม่รู้
ในฝันคือฝันดีไหม
ไม่เคยดี ในฝัน
ฝันไม่ดีหรอ
เหมือนเถียงกับไผ่กับบอฮู้อยู่อ่ะในฝันอ่ะ วันน้องอู้ไปสิบปั้นสู้เป็นยี่สิบ สู้ไม่หยุดเลยเมื่อกี้ น้องอู้ไปสิบ
ไม่หรอ
เออน้องอ่ะปกติน้องเป็นคนพูดเก่งนะไผ่กับพูดบ่ทันนะ อันนี้คือน้องพูดไปสิบ เขาพูดไปยี่สิบอะ โห สาธุยังได้ป้ากันแหมนะในฝันน่ะ
ใช่หรอ
ยอม เออเหมือนเหมือนเขาจะด่าเหมือนน้องฝันอีกนิดนึงว่าเหมือนเปิ้ลจะด่าปี้ต้อยเนาะ
อืม
เปิ้ลแบบ
ใช่หรอเขาว่าไงอ่ะ
ในฝันเปิ้ลอู้ประมาณว่าอะอย่างวะ คนนึงเงียบไม่พูดไม่ของกูเงียบไม่พูดไม่จา
ของกู
ของของมึงนี่พูดไม่หยุด <laughs> หมายถึงอะไรหรอ
ตกใจหมดโตเกียวทำไรน้อง
อุ้ยลืมเข้าวอ ว่าให้โดนปล้นอีกรอบ
มีแผนทำอะไรอ่ะเรา
มาแล้วหนูเข้าวอแล้ว
แผนหนูเหรอวันนี้ซ่อมไฟ
มีแผนอยากดันอะไรไหม
อ๋อแผ่นดันไม้ครับเหลืออีกแค่ อีกแค่สองครั้งขาดใบเบอีกสี่เมตรเดี๋ยว
เฮ้ย
ก็จะครบก็จะได้ไม้แล้วเดี๋ยวแกหาซื้อวันนี้น่าจะ
คือแท้ไม่น่า
น้องลอง
ได้นะ
ใช่
ลองใช้พลูโตเนียมอ่ะ
โอเคครับได้เลย
อ่ามันบางทีมันอาจชุดที่ห้ามันอาจจะติดเลยไงแต่ถ้ามันถึงชุดที่หกแล้วก็ไม่ต้องใช้
โอเคได้เลยค่ะ
โอเคครับ
นั่นแหละเมื่อกี้ฝันไปโอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมานะพี่ติม
อืม